วันนี้จะมาบินเครื่องบินครับ ครับ เครื่องบินเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับ ครับ ครับ ครับตามเส้นไปก่อนนะครับ
F7
ครับเครื่องบินครับ นิ้วเน่าครับ ทำไปแล้ว วันนี้เราจะไปเกาะไหนดีครับ
เดี๋ยวเรารอให้เขาขึ้นก่อนอันเนี้ย
โอเค
ที่จะเลือกเราเหมือนเขาเลย
ครับไปเกาะไหนดี ครับ เกาะไหนดีครับกัปตัน
กันแจ๊
มันดูอันนั้นยังไงอะ
เดี๋ยวเราต้องเอาไฟกับของเขาขึ้นยัง ไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวรอก่อน ไม่ต้องไปขึ้นนู่น
เรารอตอนขึ้นเลยดีกว่าครับครับก็นี้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นเมื่อกี้นี้เลยครับไปครับ นี่เป็นผู้ช่วยนักบินหนึ่งวันครับ
ช่วยเลยเรากดดู เอา
ผู้ช่วยนักบินหนึ่งวันครับ กดไม่ได้ด้วยครับครับ นี่จะบินไปเกาะ จะบินไปเกาะนี้นะครับ
ขอนี่นะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ครับกลางทะเลครับกลางทะเล กัปตันขึ้นสูงๆไงดิ อันนี้มันจะตกแล้วเครื่องบิน ไอจะตกแล้วครับ ครับ
แป๊บเดียวมันใกล้ถึงละ นี่ไงเนี่ย เห็นไฟแล้ว เฮ้ย มันจะตก
เครื่องบินจะตกครับ ขึ้น ไปเรื่อยครับ ถึงรันเวย์แล้ว ถึงรันเวย์แล้ว
ถึงยัง
นี่ครับกัปตันไฟอยู่ด้านหน้านั่นไงครับลอยลงเครื่องบินครับ
เนี่ยลอยลง ไหนวะรันเวย์อ่ะ
ไม่ใช่
เอา
รันเวย์หายครับ
โอ้
นั่นไงผมเจอแล้ว ต้องไปกับเครื่องบินใหม่ครับ
คือวะ ต้องออกไปทางโน้น
ต้องเลี้ยวขวาก่อนครับเลี้ยวขวากับเครื่องบินใหม่
ดูไปทางโน้น เฮ้ยลงทาง
เดี๋ยวไปรอดูตอนลงเลย ลงจอดได้เป็นที่เรียบร้อยครับจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายกู้